ครับผม แต่ผมดูทุกตัวนะ ท้องป่องหมดนะ
ไม่มีผอมหรอก
ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ
ไม่มีผอมไม่มีผอม
ไม่ว่าจะเป็นตัวท้องไม่ท้องนะ
ครับ
คือสภาพเดียวกันเลย คุณอาเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงแล้วเนี่ย ก็ต้องให้อิ่มนะ
ไม่อิ่มอย่าไปทำบาปเขา ทำบาปนี่มันทำบาปเราอีกขึ้นเลย
ครับผมผมชอบคำพูดนี้ทำไมถึงบอกว่า ถ้าเราทำบาปเขาเขาก็จะทำบาปเราคืน
โอ้ถ้าสมมติมันล้มมามันก็ทำบาปใครอ่ะทำบาปเรานี่เลย <laughs> เราเนี่ยเราต้องใครจะไปฆ่ามันนะถ้ามันไม่ตาย
อ่า ใช่ใช่
มันก็ต้องยกขึ้นยกลงนั่นลำบากตัวเองอีกไปไหนก็ไปไม่ได้
อ๋อ ครับผม
มันทำบาปเราอีก ไม่ได้เดี๋ยวต้องใส่รอบยกขึ้นยกลงเผื่อรอบ
ลำบากอีกนะ
ลำบากไปไหนไม่ได้เลยนี่
สุดๆเลยแหละผมว่านะ
ยิ่งไปไหนไม่ได้ยิ่งเรียบร้อยเลยไปเกี่ยวหญ้าก็ห่วงมันอีก
ความเค็มความเปรี้ยวนะ
ใช่ใช่ใช่
ที่มันกัดผิวหนังของวัวทำให้วัวแสบๆนะผมว่านะ
ใช่ใช่แข้งขาจะแดงหมดเลยนะ
อ๋อ นี่นะครับ
ถ้าอยู่ ข้างในตลอดไม่ได้ต้องมีที่เข้าออกข้างนอก
แสดงว่าถึงมันจะมีที่แห้งทางซ้ายก็ช่างนะแต่ก็ไม่ดี
ใช่ ไม่ดี
ก็ต้องให้ไปอยู่ข้างนอกนะ
ครับ
ถ้า
นี่มันที่มันเดินกินหญ้ากันเฉย
ครับผม ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างในนี้นะ เดี๋ยวขี้มันดูด
ขี้มันดูนอนจมไม่ได้หรอก
อ๋อ
ถ้าอยู่ข้างในไม่มีที่นอนก็นอนแค่ขี้มัน
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ไม่มีหรอก
แสดงว่าถ้ากินเสร็จแล้วเนี่ยสายมือเลยใช่ไหมไปนอนช่วงกี่โมงครับที่เขาไปนอนกัน
ครับ เย็นๆแล้วเขาจะออกไป
อ๋อ
ค่ำๆหน่อยก็ ออกไปแล้วเปิดไฟให้ก็ออกไปนอก
ครับผม จะขายควายตัวผู้ ตัวไหนครับคุณอา
นี่สี่ตัว
สี่ตัวเลยนะ
หนึ่งสอง อะไรวะ
<laughs> คุณป้าเขาบอกว่าถูกมากเลยนะ
นี่
ตัวผู้สี่ตัว
สี่ตัวอยู่ข้างนอกตัวนึง
อ่ะ ขนาดไหนบ้างชี้ให้ดูหน่อย
นู่นเดินอยู่นู่น นู่น
ตัวนี้หนึ่งตัวนะ
ใช่
ตัวนี้หนึ่งตัว
นู่นตัว
แล้วก็ตัวนู้นหนึ่งตัว มา ขอไปดูตัวนั้นชัดๆหน่อยครับ คุณอาตั้งราคาไว้เท่าไหร่ดี
ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่น
ใช่
เย้ทำไมมันถูกจังเลย ฮะ
<laughs> ให้แต่เขาเอาตัวละหมื่น
ให้แต่เขาเอาใช่ไหม
ใช่
ทำไมตีราคาควายของเราถูกจังเลยเฮ้ยอ้วนนะ
อ้วนอ้วนอ้วนยิ่งตัวนู้นยิ่งอ้วน นู่นมุมใหญ่
ครับผม เอาง่ายคือขายควายหนุ่มแล้วกันเนาะ
ควายหนุ่มควายหนุ่ม
สี่ตัวนะ
ใช่
ตัวลักษณะขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่
สี่ตัวคุณอาอยากได้ตัวละ10,000 บาท
ใช่
ที่แรกก็จะตั้ง12,000 13,000ให้ต่อเลยเนาะ แต่คิดไปคิดมาไม่ต้องต่อหรอก เอา11,000ไปเลย ก็ถือว่าอ้วนทุกตัวนะ
อ้วนอ้วนอ้วนไม่เคยอด
วัวไม่เคยอด
ไม่เคยอดดูหญ้าทิม
อ๋อ ทำไมถึงตั้งแค่11,000ผมถามจริงๆ
กินไปยัง ไม่รู้ ว่ามันราคามันถูก เลยลองไปแค่10,000ก็ไม่ได้เข้าตลาดนัดเนาะ
อ๋อ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อกันราคาเท่าไหร่ทุกวัน
ครับผม แต่เราเอาในราคาที่เรารับได้นะ
ใช่ใช่
ตัวละหมื่นนะ
ใช่
อ๋อวัวควายนี่กี่ปีครับคุณนะ
กี่ปีแล้ว บอย กี่ปีแล้วควายล่ะ3 ปีกว่าแล้วมั้ง
2 ปีใช่ไหม สาเหตุที่ขายนี่ก็คือว่ามันเยอะจริงๆเนาะ
มันเยอะมันเยอะอยู่ข้างนอกก็เต็ม
ไหนครับคุณนะ
<laughs> มันอยู่ข้างนอกก็เต็มนู่นตามสวน
อ๋อ มีทั้งหมดกี่ตัวควาย ถึงไหม30
อยู่30 กว่า
ใกล้30เนาะ
30 กว่า
อันนี้เอาไปเลี้ยงที่ไหนมาครับนี่
ไม่ได้ตัดหญ้าให้กินอย่างเดียว
อ๋อแล้วมันไปเปื้อนขี้โคลนที่ไหนมา
นี่นอนในนี่เลยนู่นข้างนอก เขาจะปล่อยมันออกข้างนอกกลางคืนไปนอนข้างนอก
อ๋อ ไอ้ที่มีหลังคาฝั่งนู้นนะ
ไม่มีหลังคามีแต่รั้วล้อม
ใช่ที่ไม่มีหลังคาแล้วก็มีแค่รั้วล้อมนะเอาควายมันชอบนอนอย่างนั้นเหรอครับ
ครับ ครับ ต้องออกไปที่โล่งถ้า
ทำไม
เราอยู่เทปแคบไม่ได้พร้อม ขี้มันดูด <laughs> ขี้มันดูด
<laughs> ขี้มันดูด
ครับ
เป็นเพราะอะไรขี้ถึงดูด
ไม่รู้มันนะมันนอนตัวมันจะแดงกันนะทุกถ้าไม่ให้ไปคนไม่มีเลยมันกัดนะ
อ๋อ มันอาจจะมีความเค็มความเปรี้ยวนะ
ใช่ใช่ใช่
ที่มันกัดผิวหนังของวัวทำให้วัวแสบๆนะผมว่านะ
ใช่ใช่แข้งขาจะแดงหมดเลยนะ
อ๋อ นี่นะครับ
ถ้าอยู่ ข้างในตลอดไม่ได้ต้องมีที่เข้าออกข้างนอก
แสดงว่าถึงมันจะมีที่แห้งทางซ้ายก็ช่างนะแต่ก็ไม่ดี
ใช่ ไม่ดี
ก็ต้องให้ไปอยู่ข้างนอกนะ
ครับ
ถ้า
นี่มันที่มันเดินกินหญ้ากันเฉย
ครับผม ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างในนี้นะเดี๋ยวขี้มันดูด
ขี้มันดูนอนจมไม่ได้หรอก
อ๋อ
แล้วอยู่ข้างในไม่มีที่นอนก็นอนแค่ขี้มัน <laughs> อันนี้ไม่มีหรอก
ใช่ใช่ครับ แสดงว่าถ้ากินเสร็จแล้วเนี่ยสายมือเลยใช่ไหม
ครับ
ไปนอนช่วงกี่โมงครับที่เขาไปนอนกัน
เย็นๆแล้วเขาจะออกไป
อ๋อ
ค่ำๆหน่อยก็ ออกไปแล้วเปิดไฟให้ก็ออกไปนอก
ครับผม แล้วควายที่นี่ผสมพันธุ์พ่อพันธุ์ดังๆไหม
มี ผสมของอีกนี่แหละก็หมู่บ้านเขาเนี่ย
อ่า
ของเสียพจน์อะไรมั้ง
ครับผมเป็นยังไงบ้างดีไหม
มันก็มีนะ แต่ใส่เชื้อไม่ติดนะทำยังไงก็ไม่ติด
ยากใช่ไหม
อุ้ยผมลองมาทิ้งเงินมา2 ปีแล้วปีละเป็นหมื่นกว่าบาท
ผสมไอ้
ปีนั้นใส่เชื้ออย่างเดียวใช่ปีนั้นใส่ทั้งหมดเลยหมดหมื่นกว่าบาท
เชื้อ ควายนะ ที่
มาสบไปไม่คลอดสักตัวเลย
มันจับสัตว์ยากไหม
ยากยากยากแต่หมอบอก3 วัน3 วันเอามาใส่ตอนแรก2 วันพอปีที่2มาบอก3
อ่า
วัน
อ่า
ใส่2 วัน 3 วันก็มีติดสักปีหรอก
อืม
<laughs> ไม่รู้เป็นไรมัน
ครับผมอันนี้คือข้อเสียของควายเนาะ
ไม่ติด ใช่
จับสัตว์ยากหน่อยเนาะ
ถ้าวัวดูง่าย วัวดูง่ายครับ
อ๋อ ครับผม
ควายนี่ยาก
แล้วควายกับวัวอันไหนรักษาง่ายกว่ากัน
ควายเลยเนาะ <laughs> ควายไม่ค่อยเป็นโรค
ทำไมครับคุณอา จริงเหรอ
ไม่ค่อยเป็นหรอก
ปากเปื่อยเท้าเปื่อยเป็นไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้ lumpy skin ล่ะ
ไม่มีไม่มีในคอกนี้ไม่มีเลยครับ
โอ้ ครับผม อืม
ตอนที่
เบอร์โทรเบอร์อะไรครับนี่
083 3875 372
อีกครั้งหนึ่งครับ
083 3875 372
ตัวใหญ่นะนี่นะ
ใหญ่ใหญ่ครับ ไอ้นู่นก็ใหญ่มุมนู่นก็ใหญ่ครับ
เนี่ย ผู้ชมครับตัวผู้ตัวใหญ่นะ
นู่นตัวนึงนู่นตัวใหญ่อ้วนตึ๊บ
อ้วนนะ อ๋อ
ข้างหน้ามันตัวนู่นตัวนึง
ครับผม
ข้างนอก
ตัวละหมื่นนะ
ตัวละหมื่นอู้แต่ก่อนไม่อยู่หรอกเนาะแต่ก่อนมัน25,000เลย
สี่ตัวก็ 40,000 รุ่นไซส์นี้นะ
ใช่ 25,000 26,000 ขายปีแพงนั่นนะ
อ๋อ ครับผมไอช่วงแพงก็แพงจริงๆนะ
แพงก็แพงจริงๆ
ไอช่วงถูกก็ต้องทำใจเนาะ
ทำใจ
ครับผม
ขายไม่ออกก็ไว้อย่างนี้แหละ
อืม
ไม่ซีเรียสหรอก
ครับผม
แต่โอ้โหก็ให้ถูกไม่คุ้มค่าน้ำมันตัดหญ้าไปขายได้ไงเนาะ วันนึงใช้จ่ายไม่ใช่น้อยๆน้ำมัน ในรถค่ารถขนอีกในตัดอีก
อ๋อ
ควายกินวันละเป็นเฮลเลอร์
นี่นะ
ใช่วันรถเป็น6
โอ้เยอะ
ล้อด้วยหญ้ามันกิน
ไปตัดที่ไหนได้เยอะขนาดนั้น
ในนานะคนาตัวเอง
แบก
แบกอย่างเดียว
โอ้โห
ไปแต่เช้าบ่าย 3กลับ
ตัดหญ้านี่นะครับ
ใช่
เฮ้ยใครว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสนุกไม่ใช่นะ
ไม่ใช่หรอกครับไม่ใช่คนอื่นเขาปล่อยอดได้เลยเราให้วัวให้ควายอดไม่ได้หรอก
ทำไมครับคุณอา
สงสารเขาเนาะเลี้ยงเขาแล้วอู้ถ้าปล่อยมันอดขายไปดีกว่า
อืม
ถ้ามันล้มมันอะไรมาไม่ได้สักบาท
ครับผม
อย่างนี้อู้ไม่มีหรอกไม่เคยมีในคอกนี้
อืมอืม
ดูมันว่าวันตึบกินตลอดกลางคืนใส่ฟางให้
นี่นะอ๋อครับผม
ใช่กลางวันกินหญ้า
แต่ผมดูทุกตัวนะ ท้องป่องหมดนะ
ไม่มีผอมหรอก
ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ
ไม่มีผอมไม่มีผอม
ไม่ว่าจะเป็นตัวท้องไม่ท้องนะ
ครับ
คือสภาพเดียวกันเลย คุณอาเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงแล้วเนี่ยก็ต้องให้อิ่มนะ
ไม่อิ่มอย่าไปทำบาปเขา ทำบาปนี่มันทำบาปเราอีกขึ้นเลย
อืม ครับผมผมชอบคำพูดนี้ทำไมถึงบอกว่า ถ้าเราทำบาปเขาเขาก็จะทำบาปเราคืน
โอ้ถ้าสมมติมันล้มมามันก็ทำบาปใครอ่ะทำบาปเรานี่เลย เราเนี่ยเราต้องใครจะไปฆ่ามันนะถ้ามันไม่ตาย
อ่า ใช่ใช่
มันก็ต้องยกขึ้นยกลงนั่นลำบากตัวเองอีกไปไหนก็ไปไม่ได้
อ๋อครับผม
มันทำบาปเราอีก
อืม
ไม่ได้เดี๋ยวต้องใส่รอกยกขึ้นยกลงเพื่อรอก
ลำบากอีกนะ
ลำบากไปไหนไม่ได้เลยนี่
สุดๆเลยแหละผมว่านะ
ยิ่งไปไหนไม่ได้ยิ่งเรียบร้อยเลยไปเกี่ยวหญ้าก็ห่วงมันอีก
อ๋อ ไอ้พวกนี้ก็ท้องป่าท้องเขานะ
ครับครับ
แล้วแม่ควายสักกี่ปีถึงจะหมดลูก
เยอะนะ อีตัวนั้นมันเท่าไหร่24 25 ปีนู่นนะ
แม่ควายนะ
อันนี้นี่มันเกือบ20 ปีแล้วนี่
แม่ควายตัวนี้นะโอ้
ใช่ ก็ลูกเต้ามันเต็มคอกเลย
อ๋อ คลอดยากไหม
ไม่ยากไม่ยาก
คลอดเองเลยนะ
คลอดเองวัวนี่ต้องดูแลมันนะ คลอดไม่ได้ต้องหาหมอ
อืม
ควายไม่ต้องดูหรอก
สำหรับส่วนตัวของคุณอานะที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายคู่กันนะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เลือกจริงๆอ่ะอยากเลี้ยงวัวหรือเลี้ยงควาย
วัวเลยเนาะ
ทำไมครับ
มันก็อย่างว่าผมมันชอบเลี้ยงสองอย่างอันวัวแพงขายวัว
อ่า
มันพอเราไปซื้อวัวแม่งควายแพงอีก
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ครับผม
แต่ก็ดีเพราะเลี้ยงมามันลูก20 กว่าปีแล้วแต่ไม่ได้ซื้อเข้ามา มาตั้งแต่ถูกๆนู้น แต่มันก็คุ้มแล้วแหละซื้อมาสองแม่เองดูลูกมันรู้ขายจนแต่ก่อนมันแพงปีละเป็นแสน
อืม ควายนะ
ครับ
อ๋อ
ตัวเล็กๆยี่เล็กๆใหญ่กว่านี้มัน20,000กว่าถ้าตัวเมียมันตก3-4 หมื่นอ่ะ
ทำไมมันแพงจริงๆนะเมื่อก่อนนะ
แพงแพงแพงครับ
คนเลี้ยงน้อยใช่ไหม
มันไม่ใช่เลี้ยงน้อยมันเลี้ยงเยอะเหมือนกันแหละครับแต่ทุกวันภาษีมันกินมันนะ <laughs> มันเศรษฐกิจมันอยู่กับพวกภาษีนี่แหละดูไปแล้วเขาออกไปมันก็หมดภาษีแพงเนี่ยซื้อเราถูกอีก
อื ม อ๋ออ๋ออ๋ออาจจะมีส่วนเป็นไปได้เนาะ
ครับมันก็ซื้อเราถูกเลยเนาะ
ครับผม
ผ่านทางไปค่าผ่านทางก็ซื้อแบบนี้หมื่นนึงไปให้ค่าผ่านทางตัวละ5,000อีก
อ่าอาจจะเป็นไปได้นะ
ครับ
ครับผม
มันก็เป็นอย่างนั้นเขาก็ไม่กล้าซื้อเราแพงเราซื้อตัวใหญ่ราคา4-5 หมื่นไม่กล้าซื้ออีกก็บอกภาษีมันแพง
อ่า อ๋ออย่างนั้นด้วย
แล้วก็มาซื้อแต่ตัวเล็กๆ7-8 ปี7-8 เดือน
ที่เขานิยมซื้อกันตัวเล็กๆนะ
ใช่ตัวเล็ก5-6 พันแล้วเราไปขายได้ไง5-6 พัน
อ๋อ
มันโอ้ยกว่าจะโตมาได้เด้อ
<laughs> อันนี้ถูกต้องนะผู้ชมครับ สอบถามหนึ่งครับควายที่มาเล่นขี้โคลนเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างนี่
มันก็ดีนะถ้ามันได้นอนน้ำยิ่งดีเลยมันจะอ้วน
จริงนะ
ครับหนังมันจะนั่น
อ๋อ
หนังมันหนา
ครับผม